หัวเราะอะไรขำอะไรนะนะ
ครับครับมาส่งแล้วครับผม
เค้กมาส่งแล้วค่ะ Day to you สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมา Happy Birthday พี่หมิวนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีแก๊ปนะคะ
มาส่งเลยครับ
มาส่งเค้กให้พี่หมิวนั่นเองเป็นไงน้องมุก เดี๋ยวเราเตรียมแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวมาจุดเค้กกัน
จุด
จุดเทียนเออพูดผิดพูดผิดขอโทษที
ระเบิด
เฮ้ยแม่ เลยแล้วว่า
ผมทำไมไม่เอาเทียนมาต่อ
ไม่เป็นไรหรอก
ไปแล้ว
เสียงเสียงแปลกๆ
กระเทยแตกอะ
เอาแก๊สหมด
จุดไว้
อะอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จุดจุด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะเดี๋ยวให้พ่อ
จุดเมื่อพร้อม
ทำ แก๊ปนี่ไม่บริการลูกค้าเลย
ปต ทไปแล้วปตทมาดิ
เดี๋ยวเราจะไปให้แก๊ปนะคะ
ตกลงไปให้แก๊ปหรือแก๊ปให้แก๊ป
ให้แก๊ปไปส่ง นี่เจ้าของวันเกิดกำลังยืนแดนอยู่ในบ้านค่ะตอนนี้นะคะ เค้กวันเกิดก็พร้อมแล้วนะคะ เจ้าของวันเกิดอยู่ในบ้านเอาเร็วเดี๋ยวลีลาไป
ครับครับ
ยังไปเร็วหัวเราะอะไรคะ
แก๊ปมาส่งแล้วครับผม
เค้กมาส่งแล้วค่ะ Day to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่า
แก๊ปบริการเป่าให้ไหมครับไม่เอาเอา
เดี๋ยวกินไม่ได้ โอเค เป่าเค้กแล้วลูก เป่าสิ
ไม่ได้เดี๋ยวอันนี้ลอง
เดี๋ยวแก๊ปเป่าให้นะครับ
นี่นะคะมาเร็วๆเอ๊เอาอธิษฐาน
เดี๋ยวแก๊ปเป่าให้ครับ
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานแล้ว
อธิษฐานยังอธิษฐานแล้ว
ขอให้ถูกหวยหน่อย
หัวที่สอง
เอาเรายังไม่ได้อวยพรให้พี่หมิวเลยอ่ะใครจะอวยพรก่อน เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะคะ
มุกอวยพรก่อนเลยครับ
อ่ะ
มีเงินแบ่งน้องมาเห็นในบัญชีมีเป็นพันแล้ว
อ่ะพออะไรนี่อวยพรหรือไม่ขอเขา
มุกขอให้พี่หมิวมีความสุข เป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักตลอดไป
ขอให้ให้พ่อตั้งใจดี
แจ็คเขาบอกมาให้อวยพรด้วยครับ
โอเคนะคะ
เอาแม่เหมียวอวยพรเนี่ยครับ
ของแม่นะคะ ก็ขอให้พี่หมิวนะคะ มีความสุข เดี๋ยวเตะแก๊ปเลย มีความสุขมากๆนะคะ ในปีนี้นะคะ โตแล้วนะอายุ 16 แล้วนะคะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ โอเคไหมโอเค ค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะที่เกิด
ขนตา
เดี๋ยวนี้
เดือนนี้วันนี้นะคะ มีความสุขมากๆ
เดี๋ยว
แล้วก็ทุกๆวันทุก ๆ เดือนเหมือนกันนะคะ
ก็ก่อนจบคลิปใครไปเฉียวมา
อ่า
อ๋อนี่ค่ะหลักฐานอยู่นี่
ครับ เอาเสร็จแล้วเป่าเสร็จแล้วแก๊ปเอากลับนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ใครจ้างมาเนี่ย
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่นะคะ แล้วก็พี่มิวน้องมุกพ่อแจ็คนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาเป่าเค้กอวยพรวันเกิดให้พี่มิวในปีนี้นั่นเอง ก่อนจากกันไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
อย่ากด subscribe นะคะ
กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย Happy birthday to
To
G U G
you
you to
U G
ไป
you to
U
กินเค้กกัน